ปาเจโรจริยา หุนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเรียนสอน ให้รู้ขีดเขียนสอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง
จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามสู่แสงไกล ครูยังยืนยง ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน ปาเจโรจริยา คุณุตตรา นุสาสกา
เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคาร ก็เพียงแค่แสงส่องเตือน แสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา กลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอ ให้เรามาพบเพียรหา ก้มลงกราบบูชา ถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
เจ รา จริยา โหนติ คุณุตตรา มุสาสกา ปาเจ ราจริยา โหนติ คุณุตตรา มุสาสกา ปาเจ ราจริยา โหนติ คุณุตตรา มุสาสกา
อ่า เด็กๆเด็กๆนั่งนั่งนั่งอยู่ก่อนนะคะลูก ตอบด้วยนะ อ่าทักทายแล้วพูดทักทายอีกเลย เดี๋ยวเราก็จบ จบ การแสดงมุทิตาจิตของอาจารย์ ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างที่ทำเนี่ยจากใจของพวกเราจริงๆนะคะก็จะบอกว่าดีใจที่ได้เป็นศิษย์สอนเกษตร พวกเราทุกคนมีวันนี้ได้ก็เพราะอาจารย์ทุกท่าน แม้ว่าอาจารย์รุ่นนี้จะเป็นอาจารย์รุ่นที่สอนลูกของเรา ลูกของเราก็เป็นคนที่ดีของสังคมจริงๆนะคะพวกเราก็ขออนุญาตกราบอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนพนมมือค่ะ กราบค่ะ เราขออนุญาตถ่ายรูปรวมกับอาจารย์นิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามาเราก็ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เด็กนะคะ เราจะถ่ายรูปตรงไหนดีคะ เอาชี้กันคนละทางเลยค่ะ เบรกเบรกอารมณ์มากเลยนะคะ อาจารย์อยู่กับรักโรงเรียนอาจารย์ต้องชินนะเราไบโพล่ามากเลยเนี่ยหายละหายละ <laughs> อ่าเราจะไปมุมไหนดีคะ เราไปมุมไหนดีอาจารย์ เราไปมุมไหนดีคะ อ่าเราไปอาจารย์คะเขาชี้กันเป็นคนละทางเลยค่ะเราจะไปทางไหนดี อาจารย์ชอบมุมไหน นะ นะ เราเราอ้อมไปอยู่หลังอาจารย์นะคะ อ่ากับหลังหันอ่าโอเคค่ะแต่แต่กระเถิบไปเด็กๆค่ะเด็กๆเด็กๆกระเถิบเข้าไปใกล้